ให้หนูข้ามไปรอบเดี๋ยว ขึ้นรถก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวป้า ป้าเก็บเสื้อผ้าขึ้นไปไว้ให้ย่า เดี๋ยวป้าส่งให้ย่าที่ห้อง
แต่ป้าชอบนะสปิริตหนูวันเนี้ย หนึ่งนาทีก็ช่างหนึ่งนาทีป้าก็ขึ้นได้แต่ว่าหนูร้องไห้ได้หนึ่งนาทีอ่ะป้างงมาก
หนูหนูร้องไห้ตั้งแต่อยู่หลังเวทีแล้วค่ะว่า
แต่ว่าป้าป้ารีบวิ่งเลยเพราะป้าใส่ชุดใช่ไหมป้าใส่ชุดหนูเสร็จแล้ว ป้ายอมรับมากเลยอ่ะ ป้านึกว่าหนูจะขึ้นไม่ได้อ่ะลูก สุดยอดเลย
ไม่ได้ก็ไม่ใช่อาอายซะแล้ว
โอ้ย
นอนไม่นอนแล้วป้า
จังไหนยืนไห้อยู่หลังเวทีแหมป้าใส่ชุดไห้เนาะเฮ้ย ถ้าเป็นป้าป้าขึ้นบ่ได้ดินี่ ป้าขึ้นไม่ได้เลยเมื่อกี้น่ะร้องไห้ได้ยังไงเนี่ยมา เฮ้ยเฮ้ย โอเคคะแนนเต็มสิบป้าป้าให้ร้อยลูก เคไหม คะแนนเต็มสิบป้าให้ร้อย
ขอบ
<laughs> ป้างงมากทำไมขึ้นได้อ่ะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยป้าอ่อนทึ่งป้าอ่อนทึ่งเพราะว่าป้าอ่อนงงมากเลยตอนแรกนึกว่าหนูจิ๋วสิขึ้นบ่ได้พอขึ้นไปแล้วหนูจิ๋วไห้ได้แหม ไห้ ไห้น้ำตาไหลได้แต่ว่าป้าอ่อนงงอ่ะป้าอ่อนยืนงงอ่ะใส่ชุดแล้วยืนงงหนูจิ๋วอ่ะ ได้เบิ่งดูถ้าพี่น้องบ่เชื่อขอเบิ่งคราบน้ำตาดู จิ๋ว ขอดูคราบน้ำตาหน่อย